สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับผม ผมเป็นคนชอบกระทะมากเลยครับ เพราะว่าชอบทำกับข้าวนะครับ อันนี้ที่ชอบเพราะอะไรครับ มันมีด้ามจับที่แบบว่าจับถนัดมือ คือเรารู้ดีว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ ก้นนูนๆ เวลาเทน้ำมันไปน้ำมันก็จะไหลไปอยู่ด้านขอบๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลองตัวนี้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับผมว่าแล้วเราก็แกะกล่องกันเลยนะครับผม ทะแดงโอ้โห โอ้โห นี่ดีไซน์ของเขานะครับผม อ่ะ คือเขาวางมาแบบอย่างนี้ครับ ไขว้กันรูปตัว X นะครับผมก็จะเป็น กระทะใบเล็กนะครับผมหุ้มห่อพลาสติกมาเป็นอย่างดีนี่ฮะอย่างที่ผมบอกครับ มันจะเรียบๆนะครับผม คือ Iron Cast เป็นอะไรที่ผมอยากได้มาก แต่เนื่องจากผมไม่มีเตาไฟที่เป็นเตาแก๊สนะครับผม ก็เลยต้องพึ่งแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นเตา ไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะครับผม ด้านจัดนี่สีมันโอ้โห สีมันดีมากครับ มันเป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะครับผม จับถนัดมือเลยครับ อันนี้เล็กๆก็น่าจะไว้ใส่ ทำอะไรดีอะไข่เจียว ไข่ดาว นะครับ หรือแซนด์วิช อ่า อะไรพวกนี้นะครับผม มา มาดูพระเอกของเรานะครับ ก็จะมีสองชั้นนะครับ ห่อพลาสติกเหมือนเดิมครับ นี่ โอ้โห อันนี้พื้นมันดีจริงๆเลยนะครับ เอาไว้ทำสเต็กได้นะครับ ดูสิครับว่ามันเรียบ อย่างไรนะครับผม ด้ามจับนี่เป็นอีกสีหนึ่งด้วยนะครับ จับถนัดมือ มาเดี๋ยวลองมาทำกับข้าวกันดีกว่านะครับผม นี่ให้เห็นว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่เป็นยังไงนะครับผม ซื้อหนึ่งถึงสองครับ เราก็จะมาเริ่มกับ กระทะเล็กก่อนนะครับผมอ่า โดย เราจะใช้ น้ำมันมะกอก ครับ เอ๊ะ มันก็ไหลไปด้านข้างนะครับ <laughs> คือเอาเป็นว่า เราหากระทะที่แบบแบนๆเรียบๆเนี่ยคงจะไม่ได้นะฮะ มันจะไปอยู่เห็นไหมน้ำมันก็อยู่ตรงข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะหากันต่อไปนะครับ ผมก็ เอาเท่าที่ได้นี่แหละครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะชอบความที่มันแบบ สวยงาม ใช่ไหมฮะด้ามจับสีสันแบบเหมือน Iron Cast ครับผม วันนี้นะครับผมนี่ฮะหลังจากที่หมัก เนื้อเอาไว้นะครับเสือร้องไห้นะครับเป็นเวลาสิบห้านาทีนะครับผม ผมก็ จะเอามันลงไป เรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่รู้ว่าจะทอดหรือย่างดี โอ้โห บอกเลยกระเด็นกระดอนนะครับ โอ้โหแสดงว่าไฟแรงเกินไปนะครับอ่าลดไฟลงหน่อย โอ้โหกระเด็นสุดๆ กระเด็นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มันจะเหมือนการย่างสเต็กไหมถ้าเป็นสเต็กเนี่ยเขาจะแบบว่าอ่ากรุณาอย่ากลับบ่อยนะครับผม ใช่ โอ้โหแสดงว่าอะไรครับความร้อนมันเร็วมากๆเลยนะครับผมเป็นกระทะที่แบบว่าให้ความร้อนได้ดี เห็นไหมฮะแป๊บเดียวสุกแล้วอะ อืม บอกเลย สุดยอด ทีนี้เพื่อไม่ให้เนื้อของผมเหนียว นะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องลดไฟลงมาหน่อยนึง แล้วก็ ลองที่จะแบบว่ากลับไปกลับมานะครับ อือหือชิ้นหนามากเลยอ่ะข้างในจะสุกไหมเนี่ย เอาจริงครับในการหั่นอะไรเนื้อเสือร้องไห้เนี่ย ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผมรู้สึกว่าเขาหั่นแปลกมากเลยอะ คือบางที่นะมันก็จะเป็นแบบเป็นเส้นใช่ไหมครับ บางที่ก็เป็นแผ่น แต่ ที่ผมได้มานี่เขาแบบ มันเหมือนเป็นชังกี้เลยอะเป็นก้อน ทีนี้ก็มาถึงชั่วโมง แห่งความจริงนะครับผม หลังจากที่เราให้ เนื้อสเต็กของเราเนี่ยพักนะครับเป็นเวลาห้านาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นชิมกันนะครับผม นี่ฮะ มีดอย่างซามูไรเลยใช่ไหมฮะ โอ้โห มีเดียมแรสุดๆ อือหือ ทุกคนดูสิครับ เป็นไงฮะ มีเดียมแรแท้ๆนะฮะ นุ่มจากข้างใน โอ้โห ไหวไหมเนี่ย อือหือ โอ้ย มันเกือบจะแบบไม่ใช่มีเดียมแรมันน่าจะแบบแรเลยล่ะ <laughs> อ่ะ น้ำจิ้มก็ต้องมา ลองดูสิครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตนะครับ อืม อืม โอเคเลย อืม นุ่ม อืม เกือบละลายในปากแล้ว ผมรีบนะผมหิว เอาละครับ ขออนุญาตไปทานก่อนนะครับผม น้ำจิ้มก็แซ่บเหลือเกิน ขอบคุณครับชมครับ สวัสดีครับ